ฝากนี้ฝากนี้ โอเค ของผมได้แคนครับพระอาจารย์บอกว่าจะได้ไม่ขาดแคน แต่ผมอยากได้พระ สวัสดีทั้งห้าร้อยหกสิบเอ็ดคนนะครับระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจ วันนี้พามา ชมบรรยากาศการรำถวายภายในค่ำคืนนี้นะครับ การรำถวายเสทีมงาน อ่า ต่อไปจะไปขายสอยดาวกันนะครับ ลิโก้
ครับทางคณะหมอลำเพิ่นกสิ ไปจุดที่สอยดาวการกุศลนะการ ศรัทธาญาติโยมเด้อนะตอนนี้คณะหมอลำเพิ่นมาลำถวาย หลวงปู่หลวงตา ตอนนั้นก็ที่เราไปให้จุดสอยดาวการกุศลจุดสอยดาวการกุศลนอกจากไปร่วมทำบุญน้ำกันเนาะไปร่วมทำบุญน้ำเพิ่นสำหรับจุดที่เพิ่นจะไปเนาะ ก็คือสอยดาวการกุศลแล้วตอนนี้เราก็มีทางคณะหมอลำที่ทางนางเอก
โอ้ยขอยานว่ามีโม ผมว่ามาแซวสาวได้เนี่ย
แล้วก็พระเอก
หยอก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 
อยู่ ที่ หมอลำนะที่เป็นตัวท่านของคณะแล้วก็ผ้า
อ่า
มามาแล้วนะครับเราก็จะไปไปสอยดาวไปสอยดาวที่ตอนนี้ร่วมเด้อไปร่วมทำบุญน้ำเพิ่น
ข้างหลังก็หล่อครับ
ยกที่
คนไลฟ์สดอยู่ด้วยนี่
โอ้
อ๋อ เหรอ
ที่ตรงนี้นะครับเราเรารอสักครู่นะครับ พนักงานผมจ่ายของมาให้ครับ สามเบอร์ร้อยครับสามเบอร์ร้อยเบอร์ละสามสิบห้าบาทนะครับ เบอร์ละสามสิบห้าบาทสามเบอร์ร้อยครับสามเบอร์ร้อย
เออเรามาถึงบรรยากาศบริเวณที่สอยดาวแล้วนะครับ
มีรางวัลทุกเบอร์ครับมีทุกเบอร์
สวัสดีคร
พนักงานผมหาขัองมาท่าน
บ อ่า
แม่แม่ยกไหมาทั้งพี่เลย
มามาสอยดาวสอยดาวจ้า เหลืออะไรบ้างนะ มีพัดลมนะครับ
เอาคุณพ่อ ไม่เลยพ่อ
สวัสดีครับ
สามเบอร์ร้อยครับอ่าขอบคุณครับคุณพ่อขอให้โชคดี
ว้าบริเวณสอยดาวเรามือนี้ที่แออัดแท้
เพื่อนไม่ต้องพอถ้าพนักงานผมมากถือไปก่อนพอถือก่อน พนักงานผมมากไปใช้ขันหน่อย เอาลูกต่อไปเข้ามาลูกใครจะเสี่ยงโชคนะครับ
อีกสิบนาทีจะสามทุ่มแล้วนะครับทุกคนตอนนี้
บาทละสามสิบห้าบาทลูก
มารับชมบรรยากาศการ
สามร้อย
ขายบัตรสอยดาวนะครับจากทีมงานระเบียบวาทศิลป์นะครับน้อง
เอาบัตรหนึ่ง
ต้าวหยองแจนรัศมีน้องบีบุษกรน้องฟิล์มอนุมาณเดี่ยวพงศกรโฟกัสจิตติภูซอสกิตติชัย
บัตรหนึ่งบัตรหนึ่งบัตรหนึ่ง
หมอแคนอาจารย์ชัยก็มานะครับอืม เข้ากับถอย
สามสิบห้าบาทครับสามเบอร์ร้อยสามเบอร์ร้อยครับ สามเบอร์
คนใหญ่ขอไม่นะ ไม่ส่วนตัวด้วยนะเงาเงาเลย
เป็นคนบอกว่าไม่ไม่ต้องผิดนะครับเด้อไม่ไม่สายใบเงา เอาเชิญมาลำมาลำก่อนพี่กันเลยมาลำพี่ก่อนกันเลย
สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆระเบียบวาทะศิลป์ทุกท่านนะครับ
มาทางนี้กันเลยลูกมาทางนี้กันเลย
สอยดาว
เพราะว่าสายไม่ใบเงา
จักรยานเงานะครับ
สายไม่หอยจอกคอ สายไม่หอยจอกคอ
ได้กบ
ครับได้ทุกเบอร์ครับทุกเบอร์ครับสามสิบห้าบาทสามเบอร์ร้อยครับสามเบอร์ร้อยครับ อาครับเป็นผมใส่ หมอลำผมพี่นี่ก่อนผมนะครับเที่ยงผม มาบ้าไปก่อนนะหมอลำเป็นออกลำแล้ว สดๆหมอลำผมเลยนะครับเด้อ
เอาพลังมาบอกบ่พ่อบัดนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อผ่านไปผ่านมานะครับมาหอดจอดถึงแล้ว ตอนสิเขาไปฟังหมอลำกะมาเฮ็ดบุญน้ำกันสอยดาวสักกันนะครับบาทละสามสิบบาทสามบาทร้อยแม่นบ่ครับพ่อ สามสิบห้าบาทสามบาทร้อยโอ้ขายปันบักเงาะ พี่น้องผ่านไปผ่าน มาบ่ท่านนี่ขอไปหน้าห้านนะครับผมขอมาสักกัน บาทละสามสิบห้าบาทแต่ละวันไงถ่ายอยู่ สามสิบห้าบาทสามบาท
สวัสดีครับ
ร้อยนึงนะครับพี่น้อง ลดได้แจกแถมไปเรื่อยๆที่งานระเบียบวาทะศิลป์เมามาเริ่มขายสอยดาวครับพี่น้องเช่า
จีบ จีบน้องอยู่เหรอ
ประจักษ์ศิลปาคม
จีบน้อง ต้าวหยองเหรอ
พี่น้องอุดรและกับพี่น้องที่ ร่วมเดินทางมาเฮ็ดบุญน้ำกันในประเพณีในมื้อนี้นะครับผม
ฮะ อันนึงก็ได้สามสิบ
เหมาอีกแล้วคิดก่อนคิดก่อนตอนนี้ อื
นั่นนั่นนั่นแต่แกให้เพิ่นไปพี่แล้วเอาเบอร์ไม่แม่แม่
พุ่มให้เอาไปเอาเอาขึ้นไปซะ เดี๋ยวเอาไม่เอานี่แม่เออเอาไปเอาไปเอาไปเอาขึ้นไป
สาวจันเจ้าได้ยัง ว่าเอาดิ
แม่หมอนแม่หมอน
แลกแลกเป็นเสือซะ
แรกแล้ว
โอ้อยากได้คือกันไหมเสือ
บอกเด้อครับไปบอก
อ้าวผมมาเรียกกบ
ล้วงเลยค่ะล้วง
แป๊บนึงเด้อ
หมอนหมอนให้ดีนะหมอนหมอน สามใบร้อยค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างนี้เลยค่ะ
เก๋งรถเก๋ง
แล้วนะก็ก็ได้จะรถ
เก๋ง
เอาเพื่อนให้สามพันเห็นปะ ลายกยก
สอยดาวนะครับสอยดาวการกุศลนวัดนะครับนวัดอุ่มจานนะครับ พระเจ้าศิลวาคมอุดรธานีนะครับ พอดีแอร์ผู้ไม่ใช่แอร์ใส่แมสอยู่นะครับเพราะว่าวันนี้ คนเยอะมากนะครับก็เลย พูดตื่นๆหน่อยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆระเบียบวาทะศิลป์นะครับ หมูยองหัวตั้มสองรอบแล้ว สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่มานีนะครับสวัสดีคุณ แม่น้อยคุณวิไล มาชมไลฟ์สดกันนะครับคืนนี้ อย่าลืมมาให้กำลังใจหมอลำระเบียบวาทะศิลป์กันนะครับ เราทำการแสดงอยู่ที่ วัดป่าบ้านอุ่มจานตำบลอุ่มจานจังหวัด อุดรธานีนะครับ ระหว่างนี้เราก็ จะพาหมอลำกลับหลังเวทีกันนะครับทุกคน ระหว่างนี้นะครับก็จะไปส่งหมอลำกันนะครับ
อะไรเข้ามาเด้ออย่าไปยางใจเด้อพี่น้องแม่มาทั้งพี่สำคัญครับพี่
ไปไหนไปไหนกันไปไหนกัน
สามสิบห้าบาทสามบาทได้ครับหมอหมอไปเลยสามบาทสามบาท ต้องไม่พอพอแล้วครับ
ห้องน้ำก่อน
สวัสดีครับนี่ไงน้าเดียวอยู่นี่ครับ เราอยากเห็นน้าเดียวว่ะท่านป้าเฮา น้องอ่ะ ต้าวหยองได้โอเค อ๋อพอต่อก็มากันแล้วนะครับ สวัสดีครับวันนี้ฝุ่นเยอะมาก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  เลยนะครับ อ่าทุกคนกินไวตามิลหน่อยเร็ว
เอากินนมสักก่อน
เออ
นมแล้วก็นอน
อ่านะครับ
โอ้ เข้มอยู่ดิเข้มโหดอยู่ดิ
เข้มใช่ไหมเข้มข้น
เข้มข้น ตัวเหลืองเข้มข้น
อืม ทายอินไปหนึ่งทีครับ
ได้รับทราบกันนะครับก็เมืองประจักษ์ศิลปาคมท่านคมสันรองเมือง
ไวตามิวนะครับ
ท่านได้เดินทาง มานะครับพบปะพ่อแม่พี่น้องเป็นประธาน
เอาเขาสูงแล้ว
คุณสุรัน
อยู่ในไรเต้าสูงเต้าสูงนะครับเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว
นี้ด้วย นะครับโอกาสนี้ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้องอุ่มจาน
เป็นพระเอกเต็มตัวแล้วนะครับพระเอก ต้าวหยองวิมลเดชแล้วนะ
ท่านนายอำเภอในโอกาสนี้แล้วก็
เอ อ
ท่านหัวหน้าส่วนราชการต่างๆกับท่านผู้นำทั้งสิบสี่หมู่บ้าน ท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลอุ่มจาน ทั้งสิบสี่หมู่บ้าน
สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหมอลำระเบียบวาทศิลป์
นะครับ ก็ตามธรรมเนียมครับพี่น้อง
ทุกท่านนะครับ
ตำบลอุ้มจานเฮ้า ไม่ว่าจะเป็นวัดป่าอุ้มจานหรือวัดหลายๆหมู่บ้านสิบสี่หมู่บ้านเป็นการเป็นงานกับเป็นธรรมเนียมแบบนี้แหละครับเอาอย่างไรให้ลูกหลานหาเงินกันเด้อนะครับหมอลำแท่ง
โอ้แวะแวะอีกแล้ว
<laughs> เออให้ลูกหลานหาเงินจักหน่อยสักก่อน
ฝุ่นเยอะมากครับทุกคนวันนี้
อันเมื่อนี้เป็นคิวของวัดอุ้มจานพี่น้อง อีกเมื่อกี้มือหรือหลายหลายหลายมือก็จะเป็นคิวของ
เออคือรักผมแท้เจ้าหน้าที่
สิบสี่หมู่บ้านหมุนเวียนกันไปแต่เป็นธรรมเนียมการปฏิบัตินะครับของท่านผู้นำหรือท่านผู้บริหาร
คุณล่ะ
ช่วยนะครับคนละไม้คนละมือคนละเล็กคนละหน่อยให้ เพื่อให้งานนะครับสำเร็จรุ่ร่วงไปตามข้อมุ่งมั่นปรารถนาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮ้าก็ดี
อ่าตอนนี้นะครับบนเวทีทำการ
พ่อแม่พี่น้องบ้านไก่เลื่อนเคียงปีนี้เป็นปีแรก
เปิดงานแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ
นะครับที่หลวงพ่อพระครู่ใจถึง
มาให้กำลังใจหมอลำระเบียบวาทศิลป์นะครับ
จากมหรสพสมโภชคณะบักใหญ่พี่น้อง นะก็คงจะคุ้นชิน
ที่บ้าน ที่วัดป่าอุ่มจานตำบลอุ่มจาน
กับมหรสพสมโภชคณะนี้นะครับ
อำเภอประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานีนะ